สวัสดีครับผมรอฟเตอร์ Rof Love Love นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจิมเบอร์เกอร์นะครับเราชวนคนมากินนี่เลยครับสเต็กเนื้อครับนี่ เอามากินกันเลยนะครับ นี่ กลิ่นหอมเครื่องเทศมากครับ จานต่อไปนะครับก็จะเป็นเบอร์เกอร์อันนี้นะครับนี่แป้งเบอร์เกอร์อันนี้นะครับเป็น charcoal นะครับเป็น signature ของร้านนี้เลยครับก็น่ากินมากนะครับนี่ ก็เราจะหยิบออกมากินทีละชั้นนะครับ เรามาชิมขนมปังนะครับเป็น charcoal น่ากินมากครับ นี่ครับนี่เบคอนครับผม อืม นี่หมูชิ้นใหญ่มากครับ มันคือหอมทอดนะครับ อืม อืม ที่นี่อร่อยมากเลยนะครับ Rof Love เลยนะครับ อิ่มมากครับ
คนที่เธอรอ
วันนี้อิ่มอร่อยมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ Rof Love ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย